สวัสดีครับผมบ้านไหนที่มีพัดลม ยี่ห้อ hatari ครับแล้วมีเสียงแบบนี้ครับผม โอเคถือว่าเปลี่ยนอันใหม่ก็จบนะครับผมสำหรับ การส่าย พัดลมของ hatari ครับผมยี่ห้อ hatari ครับแล้วมีเสียงแบบนี้ครับผม ทุกท่านอย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันเสียหรือมันพังนะครับผมสามารถซ่อมได้ครับผม โอเคอาการของมันก็คือมันจะดังเฉพาะตอนมันส่ายเรากดส่ายเดี๋ยวผมจะกดหยุดให้มันไม่ให้มันส่ายดูครับผมนี่ครับผมเวลากดหยุดไม่ให้มันส่ายมันก็จะ เสียงมันก็จะไม่ดังครับผมอาการของมันก็คือ ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เลยครับผม คือมอเตอร์หมุนนะครับผมมอเตอร์ส่ายครับผมของมันครับมันจะแยกตัวออกจากมอเตอร์หลักครับผม อันนี้คือมอเตอร์ส่ายครับผมมอเตอร์ตัวนี้ครับผมที่ทำให้มันเป็นเสียงดังก็คืออายุการใช้งานมันจะประมาณปีกว่าๆครับผมถ้าเกิดว่าการใช้งานแล้วแต่ของแต่ละคนนะครับผมว่าใคร ส่ายมากส่ายน้อย แต่ปัญหาของมันที่มันดังก็คือเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้เดี๋ยว ใครที่สนใจนะครับผม สามารถเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อ <coughs> กันได้ครับผมโอเคครับผมจะไปทำการเปลี่ยนครับผม ถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วมันจะดังไหมอันนี้ตัวนี้ก็คือตัวใหม่ครับผมสั่งมาซื้อมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับไปครับ นี่ครับผมมอเตอร์สั่นมอเตอร์ส่ายครับผมมันจะอยู่ในกล่องสีดำๆเนี่ยครับผม มันจะแยกกันกับมอเตอร์หลักครับผมให้เรามาถอด ฝาด้านหลังนี่ครับผมก็จะเจอครับ ผมพอถอดออกมาแล้วก็จะเจอครับผมให้เราถอดของเก่าออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนของใหม่ เข้าไปแทนครับผม สายก็จำสายเดิมครับผมถอดมาสายไหนก็ เอาเข้าสายนั้นครับผมโอเคครับ โอเคครับผมก็เปลี่ยนตัวใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้คือตัวใหม่ครับผม ก็จำสาย เหมือนเดิมครับผมเจ้า จำเข้าใส่สายเดิมครับผมของเก่ามันโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูครับผม โอเคครับ เรามาดูกันเลยครับผมว่ามันจะ ยังเสียงดังอยู่อีกไหม เปลี่ยนตัวใหม่ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วครับผม ไปเปิดดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมจะยังไม่ส่ายครับผม ถ้าเกิดตอนก่อนก็คือก่อนที่จะเปลี่ยนก็คือ ถ้าเรากดไม่ส่ายมันก็จะไม่ดัง โอเค ผมจะไปกดส่ายนี่ครับ อันนี้คือไม่ส่ายนะครับผมให้ทุกคนดูไว้ครับผม เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ส่าย นะครับ ส่ายแล้วครับผม โอเค ถือว่าเปลี่ยนอันใหม่ก็จบนะครับผมสำหรับ การส่าย พัดลมของ hatari ครับผม ถ้าเกิดว่าเวลาเราเปิดส่ายแล้วมีเสียงดังครับผม ให้ลอง ซ่อมด้วยวิธีนี้ดูครับผม นี่ครับ เจ้าตัวเก่าครับผม เจ้าตัวเก่าที่มันดังครับผมทำให้เสียงดัง ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เวลาซื้อก็ให้ดูรุ่นครับผม มันจะมี code number รุ่นอยู่ครับผม ให้เทียบเคียงกับของใหม่ที่เราจะสั่งดูครับผมว่ามันตรงรุ่นกันหรือเปล่า โอเค พยายามซื้อให้ตรงรุ่นครับผม ถ้าเกิดว่าซื้อตรงรุ่นเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนมันจะไม่มีปัญหาอะไรครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ กดติดตามหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ